ที่นี่มีเรื่องราวมากมาย ที่นี่มีสิ่งที่น่าสนใจ เราเชื่อว่าที่นี่มีสิ่งที่คุณอยากรู้ อยากเห็น อยากสัมผัส ที่นี่ไต้หวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านพบกันในช่วงเวลาที่นี่ไต้หวันกับรจรัตน์ยนต์สุวรรณ
ครับ ในวันนี้ผมแสงชัยกิตติภูมิวงศ์มาร่วมดำเนินรายการด้วยนะครับ ในครั้งนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของเกษตรกรคนหนึ่งคือนายหลิวจือฟัง ชื่อของเขานั้นเหมือนกับว่าเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นเพื่อพืชพันธุ์โดยเฉพาะ เป็นเรื่องบังเอิญหรือเรื่องโชคชะตาที่เจ้าของชื่อกลายเป็นเกษตรกรผู้เพาะพันธุ์ดอกไม้ ต้องบอกว่าหลังจากที่เขาเกิดขึ้นมาเนี่ย หมอดูนั้นเป็นผู้ตั้งชื่อให้เขาซึ่งหมอดูก็คงไม่ร่วงรู้มาก่อนว่าชื่อของเขานั้นจะมีความเกี่ยวข้องกับดอกไม้ต้นไม้ครับ พูดมาถึงตรงนี้คุณผู้ฟังก็อาจจะยังงงๆอยู่นะครับว่าเอ๊ะชื่อหลิวจือฟางนี่มันเกี่ยวกับต้นไม้ยังไงนะครับ ก็คงต้องอธิบายนะครับ คำว่าหลิวนี่ก็คือ
ต้นหลิว
เป็นต้นหลิว ส่วนคำว่าจือนี่ก็คือเป็นกิ่งก้าน
ค่ะ
ฟางก็แปลว่าความหอมหวนถ้าจะแปลชื่อเขาก็คงแปลได้ว่าเป็นต้นหลิวที่มีกิ่งก้านแห่งความหอมขจรขจาย เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าชื่อหลิวจือฟางนั้นเป็นชื่อที่เหมาะสมกับผู้ที่เป็นนักเพาะพันธุ์ต้นไม้ ซึ่งเขาก็เป็นผู้เพาะพันธุ์กุหลาบพันปีหรือว่าตู้เจียนนะครับ เป็นผู้ที่มุ่งมั่นทุ่มเทให้กับดอกไม้เหล่านี้ ประหนึ่งว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของเขา ตลอดเวลากว่าสองทศวรรษเขาได้สร้างสายพันธุ์ใหม่กว่า หกร้อย ชนิด ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ราวกับว่าเป็นศิลปินผู้บรรจงแต่งแต้มสีสันให้กับโลก
แหมฟังดูแล้วน่าทึ่งเลยนะคะสำหรับคุณหลิวจือฟังค่ะ ซึ่งดอกกุหลาบพันปีหรือภาษาจีนเรียกกันว่าตู้เจียนฮวานะคะ ก็เป็นดอกไม้ที่บานในช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะ ตู้เจียนฮวาถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็เรียกกันว่าดอกอาซาเลียนะคะ บางคนอาจจะเรียกกันว่าดอกนกแขกเต้าก็ได้
ครับก็เป็นดอกไม้ที่บานในช่วงฤดูใบไม้ผลิก็เป็นช่วงนี้นี่เองนะครับ ตั้งแต่ประมาณกุมภานี่ก็จะเริ่มทยอยเห็นกันได้เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เขตว่านลีและจินซันนะคะ ซึ่งก็จะบานในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมา แล้วก็ในช่วงเดือนเมษายนนี่ก็จะไปบานที่ภูเขาสูงอย่างที่อี้ซันเป็นต้นนะคะ สำหรับคนที่มีโอกาสไปชมงานเทศกาลดอกอาซาเลียที่เขตจินซันและว่านหลี่นะคะ ก็ต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าดอกกุหลาบพันปีนั้นมีความสวยงามมากๆเลยค่ะ
ครับมีความตระการตามากเลยนะครับความงามเป็นเอกลักษณ์ทีเดียวดอกกุหลาบพันปีนี้ สะดุดตาแล้วก็แตกต่างกับดอกกุหลาบพันปีที่อื่นๆซึ่งในไต้หวันนี้ต้องบอกว่ามีดอกกุหลาบพันปีเยอะมากนะครับตามเกาะกลางถนนหรือตามสวนสาธารณะก็มีเยอะแต่ถ้าจะเทียบกับที่จินซันว่านหลี่นั้นก็ต้องบอกว่าที่นั่นเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สวยงามโดดเด่นจริงๆ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายพันธุ์ที่หลิวจือฟัง ซึ่งเป็นทั้งเกษตรกรและเป็นนักวิจัยพัฒนากุหลาบพันปี ถือว่ามีลักษณะโดดเด่นมาก อย่างเช่นกลีบดอกเรียงซ้อนกันหลายชั้นนะคะ ให้มิติที่ลึกซึ้ง มีสีสันและลวดลายหลากหลาย บางก็มีเฉดสีไล่ระดับดุจแสงอาทิตย์ยามเช้าเลยค่ะ
อืมเนาะฟังแล้วก็แหมเคลิบเคลิ้มจังเลยนะครับก็ดอกไม้เหล่านี้นี่นะครับถือว่ามีการแต่งแต้มลวดลายงดงามราวกับภาพวาดที่แสนประณีตทีเดียวก็เป็นผลลัพธ์จากความมุ่งมั่นในการพัฒนาแล้วก็ความรักดอกไม้ของคุณหลิวจือฟังนะครับ
แม้ว่าคุณพ่อของหลิวจือฟังนะคะ เป็นชาวสวนดอกไม้รุ่นแรกของเขตว่านหลี่ในนครนิวไทเป แต่ในวัยหนุ่มนะคะ คุณหลิวจือฟังเลือกออกไปหาประสบการณ์นอกบ้านเกิดค่ะ โดยในช่วงเวลานั้นเศรษฐกิจของไต้หวันกำลังเติบโต อุตสาหกรรมพืชสวนและดอกไม้กำลังเฟื่องฟู และด้วยสายเลือดของนักเพาะพันธุ์ดอกไม้นะคะ เขาก็เลยตัดสินใจกลับบ้านเกิดค่ะเพื่อสร้างอาณาจักรแห่งดอกไม้ของตัวเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเส้นทางแห่งการพัฒนาและการสร้างสรรค์สายพันธุ์ใหม่ๆ
คุณหลิวจือฟังก็บอกว่าถ้าต้องการสู้ก็ต้องมีความได้เปรียบจึงจะชนะซึ่งนี่ก็เป็นแนวคิดที่ผลักดันให้เขามุ่งมั่นพัฒนาการเพาะพันธุ์กุหลาบพันปีให้เหนือกว่าคู่แข่งแต่ในช่วงแรกนั้นเทคนิคการขยายพันธุ์กุหลาบพันปียังไม่สมบูรณ์ดังนั้นเขาก็ต้องทุ่มเวลาเกือบสิบปีพัฒนาเทคนิคโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเพาะต้นอ่อนซึ่งก็เน้นการวิจัยสายพันธุ์ Vaccinium wrightii นะครับเป็นพืชในตระกูลกุหลาบพันปีที่ออกรากเร็วปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีขึ้นผลลัพธ์ก็คือว่าเขาสามารถเพาะพันธุ์กุหลาบพันปีที่แข็งแรงขึ้นสวยงามขึ้นโดยใช้นวัตกรรมการเพาะพันธุ์นี้เนี่ยเขาก็ได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นเซินหนงเจียงในปี หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของการสร้างอาณาจักรแห่งดอกไม้ของเขา
ค่ะ แม้ว่าไต้หวันนะคะจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ดอกกุหลาบพันปี แต่ว่าสายพันธุ์ที่มีอยู่นั้นยังไม่หลากหลายเท่ากับต่างประเทศค่ะ คุณหลิวจือฟังบอกว่าเห็นแคตตาล็อกดอกไม้จากต่างประเทศแล้ว เขาก็อยากนำเข้าพันธุ์ใหม่ๆเข้ามาปลูกในไต้หวัน แต่กลับพบอุปสรรคมากมาย เพราะว่าบริษัทต่างชาตินั้นไม่ต้องการส่งออก เนื่องจากตลาดไต้หวันนั้นเล็กเกินไปค่ะ
เขาก็บอกว่าเมื่อไม่มีใครขายก็ต้องสร้างขึ้นมาเองนะครับ แม้ไม่มีประสบการณ์ด้านการปรับปรุงพันธุ์ เขาก็เริ่มเรียนรู้จากศูนย์ ซึ่งการสร้างสายพันธุ์ใหม่ๆเริ่มจากการเลือกต้นพ่อต้นแม่ที่เหมาะสม เขาไม่เพียงแต่ใช้พันธุ์ที่มีอยู่ในสวนของตนเอง แต่ก็ยังออกเดินทางค้นหาต้นพ่อต้นแม่ที่ดี เขาพบปะกับผู้เชี่ยวชาญด้านการปรับปรุงพันธุ์ ขอคำแนะนำจากนักเพาะพันธุ์ดอกไม้แม้กระทั่งการขอให้ผู้อื่นนั้นช่วยนำพันธุ์หายากมาให้กับเขาด้วย
เขาบอกว่าในวงการพืชสวนทุกคนล้วนต้องการตัวเลือกที่มากขึ้น เพราะว่าทุกสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นคือโอกาสทางธุรกิจใหม่ แต่สำหรับเขาการปรับปรุงพันธุ์ไม่ใช่แค่การทดลองเท่านั้น แต่มันเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความท้าทายแล้วก็ความคาดหวังนะคะ
ครับ ซึ่งในเส้นทางของนักเพาะพันธุ์ดอกไม้ผลลัพธ์อาจจะสร้างความตื่นเต้น แต่บางครั้งก็เป็นการลงแรงที่สูญเปล่าก็มีเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ คุณหลิวจือฟังจึงใช้เวลาเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อย่างพิถีพิถันนะคะ โดยเลือกกุหลาบพันปีพันธุ์ฮิราโดะและพันธุ์ตะวันตกที่แข็งแรงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ แล้วก็มาผสมกับกุหลาบพันปีสายพันธุ์ที่มีสีและกลีบหลากหลาย แต่การเพาะพันธุ์ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เพราะว่าต้องผ่านกระบวนการหว่านเมล็ด คัดแยกต้นกล้าเลี้ยงดูแล้วก็ลงแปลงปลูกนะคะ จากนั้นต้องรอคอยอย่างอดทนอย่างน้อย สี่ ปี หรือว่าอาจจะยาวนานกว่านั้นก็คืออาจถึง แปด ปีก็ได้นะคะ
ครับ ก็ต้องรอเวลากว่าจะผลิบานเห็นลักษณะที่แท้จริงต้องใช้เวลานานนะครับ คุณหลิวจือฟางยกตัวอย่างการเพาะพันธุ์กุหลาบพันปีสองสายพันธุ์ใหม่ที่ให้ผลลัพธ์เกินความคาด แนวคิดเริ่มต้นนั้นเขาตั้งใจใช้กุหลาบพันปีพันธุ์แมงปอม่วง ภาษาจีนก็คือจื่อชิงถิง เป็นดอกชั้นเดียวที่เป็นพ่อพันธุ์ จากนั้นก็นำผสมกับกุหลาบพันปีดอกซ้อนเป็นพันธุ์แม่ เป้าหมายคือสร้างกุหลาบพันปีดอกซ้อนสีม่วงเข้ม ซึ่งหาได้ยากในตลาด แต่ผลลัพธ์กลับแตกต่างจากที่คาด นอกจากจะได้กุหลาบพันปีสีม่วงและชมพูอ่อนแบบดอกซ้อน ตามที่ตั้งใจแล้ว ยังเกิดกุหลาบพันปีใหม่ที่มีกลีบดอกแบบแยกปลายเป็นริ้วคล้ายขนนก ซึ่งเป็นรูปแบบใหม่ที่เขาไม่พบมาก่อน ดังนั้นคุณหลิวจือฟังก็ตกหลุมรักกุหลาบพันปีที่มีดอกริ้วนี้อย่างทันที ซึ่งสายพันธุ์ที่ได้ใหม่นั้นแตกต่างจากกุหลาบพันปีทั่วไปที่จะหลุดร่วงเป็นช่อ แต่กุหลาบพันปีดอกริ้วนี้ร่วงเป็นกลีบเล็กๆ ลอยลงผิวน้ำราวกับขนนกสีแดงร่วงหล่นอย่างอ่อนโยน
สุดยอดเลยนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์จริงๆที่สามารถพัฒนาได้พันธุ์ที่ไม่คาดคิดค่ะ คุณหลิวจือฟังเชื่อว่าแม้จะศึกษาทุกขั้นตอนอย่างละเอียด แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับความลึกลับของพันธุกรรมและการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ นี่ก็คือเสน่ห์ของการเพาะพันธุ์พืชนั่นเอง
อืม
แล้วก็การรอคอยอย่างอดทน
ครับ ใช่
ตลอดจนการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยหัวใจที่เปิดกว้างนั่นเองค่ะ
ใช่นะครับ ก็การ การเพาะพันธุ์พืชนี่เรียกว่าบางทีก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่าต้องอดทนรอคอย การเพาะพันธุ์นั้นเป็นศิลปะแห่งความไม่แน่นอน บางครั้งได้ผลที่น่าตื่นเต้น แต่บางครั้งก็ผิดหวัง เขาบอกว่าหากดอกไม้ที่ออกมาไม่เป็นไปตามที่ต้องการหรือตามที่ออกแบบไว้หมายความว่าเวลาอย่างน้อย สี่ ปีนี้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์
ยกตัวอย่างนะคะ การทดลองครั้งหนึ่ง คุณเหลียวจือฟังใช้กุหลาบพันปีพันธุ์ที่ปลูกในมหาวิทยาลัยไถต้า ก็คือมหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวันนะคะ ที่มีการปลูกดอกกุหลาบพันปี แล้วก็มีสีแดงหลายชั้น มาผสมกับดอกกุหลาบพันปีพันธุ์อูไหล ที่มีสีม่วงอ่อนค่ะ เป้าหมายก็คือต้องการสร้างกุหลาบพันปีดอกซ้อนสีม่วง แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับเป็นกุหลาบพันปีสีขาวล้วน โอ้โห เป็นไปได้ยังไงเนาะ
ครับ นั่นน่ะสิครับ หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ แต่หลังจากการค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติม เขาก็พบว่ากุหลาบพันปีพันธุ์อูไหลมียีนสีขาวที่แฝงอยู่นั่นเองค่ะ ปกติพันธุ์ดั้งเดิมมักจะมีอิทธิพลมากกว่า แต่ทำไมการผสมพันธุ์ครั้งนี้ถึงไปกระตุ้นยีนขาวที่ซ่อนอยู่ได้
อืม นี่ก็เป็นปริศนา ซึ่งเขาเองก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันนะครับยิ่งไปกว่านั้นการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมก็ไม่ได้ส่งผลต่อสีของดอกไม้ บางครั้งส่งผลต่อการขยายพันธุ์ เช่น การที่เกสรตัวผู้กลายเป็นกลีบดอก ส่งผลให้ดอกไม้ไม่มีละอองเกสร แล้วก็การที่ฐานรองดอกเปลี่ยนเป็นกลีบดอก ทำให้ไม่สามารถสร้างฝักเมล็ดได้ นี่ก็เป็นความท้าทายที่นักเพาะพันธุ์เนี่ยอาจจะเจอได้ เป็นผลลัพธ์ที่น่าตื่นเต้น หรืออาจจะสูญเสียเวลาไปเปล่าๆ อย่างที่ว่าล่ะนะครับ
ค่ะ คุณหลิวจือฟังก็บอกว่าการเพาะพันธุ์ การปักชำ และการปรับปรุงพันธุ์นั้นล้วนต้องใช้พื้นที่ในโรงเรือนค่ะ หากใช้พื้นที่เหล่านี้ปลูกกุหลาบพันปีสายพันธุ์ที่ขายได้ทันที หรือดอกไม้อื่นที่มีตลาดรองรับ รายได้แต่ละปีอาจเพิ่มขึ้นหลายล้านเหรียญไต้หวัน ซึ่งหลักการเหล่านี้ฟังแล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องยากที่จะพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ แต่ในทางตรงข้ามมีคนทำน้อยมากนะคะ เพราะว่ามันกินพื้นที่แล้วก็ทรัพยากรมหาศาลก็คือเผาเงินไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ
ครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะพลาดได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าไม่เป็นไปตามที่คาดคิดเอาไว้
แล้วก็มีคำถามอีกนะคะว่า คุณหลิวจือฟังพัฒนาวิจัยสายพันธุ์ใหม่ๆหลายสายพันธุ์นะคะ ทำไมถึงยังไม่เปิดตัวในเมื่อลงทุนไปมากขนาดนี้
ครับ
ทำไมไม่รีบวางขายในท้องตลาดสละ
ใช่ ก็เป็นปัญหาที่น่าขบคิดเนาะนะครับ คุณหลิวจือฟังก็บอกว่าสายพันธุ์ยังไม่เสถียร ยังต้องใช้เวลาตรวจสอบว่ามีความคงที่จริงหรือไม่ นอกจากนี้ต้นทุนการผลิตยังสูง หากไม่สามารถผลิตครั้งละอย่างน้อย หนึ่งแสน กระถาง ต้นทุนการเพาะปลูกจะสูงเกินไป อีกทั้งยังไม่มีคำสั่งซื้อ แม้มีสายพันธุ์ใหม่กว่า หกร้อย สายพันธุ์ แต่ตลาดยังไม่แน่นอน ยังไม่มี ยังไม่มีออเดอร์ ก็ยังไม่ทำการผลิตนั่นเองนะครับ
แล้วก็สายพันธุ์ใหม่เหล่านี้นะคะ ก็ยังไม่มีการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณหลิวจือฟังจึงเรียกกุหลาบพันปีที่พัฒนาได้รวมๆกันว่ากุหลาบพันปีว่านหลี่ใหม่นะคะ
อืม ก็ต้องบอกว่าการพัฒนาสายพันธุ์ใหม่นั่นจริงๆ อุปสรรคก็ไม่น้อยจริงๆเลยนะครับ แม้จะพัฒนาขึ้นมาได้แล้ว หากผู้ ผู้ซื้อเนี่ยนะครับ ยังไม่ปิ๊งหรือว่ายังไม่ออเดอร์สั่งซื้อมาจริงๆ ก็ยังทำอะไรไม่ได้ และในการที่จะผลิตนี่ก็ต้องเรียกว่าต้องผลิตในปริมาณมากด้วย จึงจะสามารถลดต้นทุนได้จริงนะครับ ก็นับว่าแม้คุณหลิวจือฟังจะทุ่มเทความพยายาม แต่ก็ยังไม่ได้ขายอย่างเป็นจริงเป็นจังเท่าไหร่นัก แล้วก็เปิดให้ผู้คนเนี่ยสามารถไปชมที่ว่านหลี่ได้นะครับ
นอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังบอกด้วยว่า เอ่อ เขาไม่ต้องการที่จะให้ตัวเองประสบความสำเร็จเพียงลำพังผู้เดียว
เขาคาดหวังว่าต้องการให้เกษตรกรอื่นๆนั้นเติบโตไปด้วยกัน เขาเสนอแนวความคิดว่าจะมีการตั้งเป็นกลุ่มเกษตรกรเพื่อรับออเดอร์ร่วมกัน แล้วก็ผลิตร่วมกันนะครับ เอาละครับ การพูดคุยในรายการที่นี่ไต้หวันในวันนี้ แสงชัยกับรจรัตน์อำลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ